เอาวันนี้เอาคลิปโปรโมทการทำงานนักกิจนะครับตรงนี้บริเวณโต๊ะทำงานผมกับอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจ่ายก็ ยังพอที่จะจ่ายได้นะครับก็ทำงานทำการกับรับทำสปอตโฆษณาอ่านเที่ยงตกจานิดกับห้องผมก็อยู่หน้าห้องน้ำแล้วกับการนี้เป็นคอมพิวเตอร์กับจ้องเครื่องกับวายสำรองหนึ่งเครื่องอ่าแล้วก็นี่เป็นปลาเอกกับวาเลวลองกันเลยครับ
เทศบาลตำบลหัวไต่โดยนายทรงไพวุฒิวุฒิศักดิ์ เทศบาลตำบลหัวไต่โดยนายทรงไพวิทย์วุฒิศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวไต่ขอเชิญเที่ยวงานลากพระ
การอ่านก็อ่านเป็นตอนตอนปะเนี้ยครับเพราะว่าเราจะนำเอาไปตัดต่อ
ขอเชิญเที่ยวงานลากพระเทศบาลตำบลหัวไต่ ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ในโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งครับฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องอ่านทีเดียวไอ้เม็ดครับ
ณบริเวณ หน้าสนามเทศบาลตำบลหัวไต่
เพราะอ่านทีเดียวเม็ดออบกับรวมถึงปิดหมาก จากนั้นก็เอามาก้าวโปรแกรมตัดต่อเสียงเอามารวบรวมกันกับตั้งเม็ดตั้งเกณฑ์ตั้งปี
เทศบาลตำบลหัวไต่ โดยนายทรงไพ วิทย์วุฒิศักดิ์ วิทย์วุฒิศักดิ์ นายกเทศมนตรี
การทำงานเดี๋ยวนี้ง่ายว่าแต่เล็กกับแต่เล็กนี่อัดกับลูกเทปหรืออัดกับเทปริมนะครับ
ตำบลหัวไต่และคณะ ขอเชิญ
คือมันมาตัดต่อไม่ได้ต้องอัดไปพร้อมกับตรงพร้อมกับเจ้า อ่านี่คือเราแต่ว่ามันก็ดีว่ากุ้ยมือเราจะแข็งแกร่งกว่านี้ครับแต่ว่าปัจจุบันนี่คือ
เทศบาลตำบลหัวไต่โดยนายทรงไพวิทย์วุฒิศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวไต่และคณะขอเชิญเที่ยวงาน
พอแบบนี้แล้วนี่เรากุ้ยมือตกกับแต่ว่าความจำจองยังมีเหมือนเดิมครับ
ลากพระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกินพื้นบ้านสินค้าอุปโภคบริโภคหลากหลายครบครัน
หลังจากตัดต่อเสร็จก็มาจัดการเรื่องความที่เสียงครับเพื่อที่จะ
สนุกสนานกับมหรสพชมฟรีทุกค่ำคืนสิบตุลาคม
ตัดเสียงปลึบปรับปลึบปรับออกไปให้มันน่ากว้างขึ้น
สนุกสนานทั่วทุกวัดในอำเภอหัวไต่ร่วมทำบุญหน้าเรือพนมพระพบกับมหกรรมสินค้าพื้นถิ่นของกินพื้นบ้านสินค้าอุปโภคบริโภคหลากหลายครบครัน
และก็ก้าวขั้นตอนของการใส่ซาวกับ ในช่วงโพสต่างๆใส่เพลง
สนุกสนานกับมหรสพชมฟรีทุกค่ำคืน
ต่างๆกับ เอายกมาตั้งมาตั้งมาตั้งก่อนที่เราจะทำการมิก เสียง กับพวกเพลงต่างๆเราก็เหลือไปแล้วแล้วครับแล้วก็เตรียมไว้แล้วตั้งเม็ดครับแต่เล็กนี่ต้องทำโปรมกันแต่เดี๋ยวนี้สามารถที่จะมาทำที่ลั่งได้ครับเพราะคอมพิวเตอร์มันอำนวยนะครับสะดวก ก็ถือว่าการทำงานเดี๋ยวนี้กับง่ายและก็สะดวกกว่าเมื่อก่อนเยอะกับตั้งแต่มีคอมพิวเตอร์มา เพราะเมื่อก่อนนี้เราต้องใช้เทปรีมนะครับหรือคลัสเซตเทป จากนั้นก็พัฒนามาเป็น เอ็ม ลง เอ็ม ดี แล้วก็มาเป็นรูปแบบของ คอมพิวเตอร์ครับถึงตอนนี้ก็ถือว่าไกลๆก็ทำกันได้เลยครับแต่นั่นแหละเรื่องราวของ ประสบการณ์กับมันก็ต้องมีกันเสร็จตึงกับเมื่อได้เสียงมาเสร็จแล้วเราก็เอามาก้าวอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาจัดการเรื่องระเบียบเสียงอีกครั้งนะครับ อ่า
ตำบลหัวไทรและคณะขอเชิญเที่ยวงานล่าพระเทศบาลตำบลหัวไทรประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณสนามหน้าเทขอเชิญเที่ยวงานล่าพระเทศบาลตำบลหัวไทรประจำปี
เอามาก้าว Auto-Tune เพื่อให้ง่างเสียงกับเพลงกับมันไม่เปลี่ยนไป เพราะเสียงกับเพลงนี่กับมันต้องไปด้วยกัน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดณสนามหน้าเทศบาลตำบลหัวไทรในระหว่างวันที่
จากนั้นก็นำมาเลือก character ของเสียงที่จะออกไปว่าเรา
เจ็ดถึงสิบตุลาคมนี้ภายในงานพบกับการชุมนุมเรือพระทางบกทั่วทุกวัดในอำ
อยากได้แนวไหนนะครับเพื่อที่จะให้เสียงมัน smooth ที่สุดนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็มาจัดการเรื่องความถี่ในการ mastering ออกไปเพื่อที่จะให้เสียงมันเท่ากันตั้งเม็ดสามารถเปิดได้ ตั้งรถเอเปิดได้ตั้งลำโพงงอนเปิดได้กับลำโพงทุกประเภทเพื่อที่จะไม่ให้เสียงแตกเสียงเบาเสียงปล
วุฒิศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวไทรและคณะขอเชิญเที่ยว
อีซาละพา อีซาละพา มาแล้วละวา มาแล้วละวะ
เทศบาลตำบลหัวไทรโดยนายทรงไทยวิทย์วุฒิศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวไทรและคณะขอเชิญเที่ยวงานล่าพระเทศบาลตำบลหัวไทรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามหน้าเทศบาลตำบลหัวไทรในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคมนี้ภายในงานพบกับการชุมนุมเรือพระทางบกทั่วทุกวัดในอำเภอหัวไทรร่วมทำบุญหน้าเรือพนมพระพบกับมหกรรมสินค้าพื้นถิ่นของกินพื้นบ้านสินค้าอุปโภคบริโภคหลากหลายครบครันสนุกสนานกับมหรสพชมฟรีทุกค่ำคืน เจ็ด ตุลาคมสนุกสนานกับวงพญาไทปะทะวงพัทลุง
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเดียมหัวซากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาไร ไม่ถูกใจมันในคานใหญ่ในลานแค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวพอรู้ตัว
แปดตุลาคมชมมโนราด็อกเตอร์ไข่เลี่ยมวิเชียรสอนชัย
โอ้เร็วว่าโอ้โอ้ โอ้รักนะโอ้ อะรักนะ เจ้างามเอ้ย
พลาดไม่ได้ เก้า ตุลาคม พบกับวงสำราญเดชอิสระปะทะแอมซีทู
วันเพียงตายต้นโดนที่นั่งใต้โคนอยู่เคียงกูน้องลำควายวาริมน้องนั่งเล่นกับน้องตรงนั้นประจำ
พลาดไม่ได้หนึ่งปีหนึ่งครั้งประเพณีดีๆเพื่อสืบสานไว้ซึ่งพุทธประเพณีและความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องในท้องถิ่นท้องที่อย่าลืมเที่ยวงานลากพระเทศบาลตำบลหัวไทรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณหน้าเทศบาลตำบลหัวไทรวันที่ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคมนี้งานนี้เที่ยวฟรีชมฟรีจัดโดยเทศบาลตำบลหัวไทร
สองมือช่วยดึงสองขาวิ่งพาเอาชักพระ ชักพระชักพระ